ถาดที่ว่าสิถึงรางวัลที่หนึ่งนะหลวงตาโอ้ถาดดีเนาะ
อ๋อมันมีน้ำ
เอาละครับเดี๋ยวหลวงตาสิเลือกให้ครับ
วันนี้เอาน้ำแดงไป
โอ้ถาดดีบ่ครับหลวงตาปู่เทพนิมิต และกะ ท้าวเวสสุวรรณ ที่สิไข่ตัวไหนเนาะก็ใช้เตเป็นมังอุปหลังวิถูตะเกจะมาแล้วครับเป็นเลข5ครับ5อะไรครับจะตรงกับความฝันหรือไม่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาที่วัดป่าเทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเดินทางมาวัดป่านะครับเนาะมื้อคืนนี้ครับ ฝันว่าได้ขับรถคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ขนชาวบ้าน จากชายแดนกัมพูชาครับมาไว้ ที่วัดแห่งนี้ครับ บอกง่ายๆก็คือหลบภัยแหละครับ ซึ่งในความฝันครับ แต่ขับรถวนไปวนมาเมืดมือเมืดคืนครับ ขนจังได้ก็บ่เบิดจักเทื่อครับ ยังได้ฝันต่อไปอีกครับว่า กองทัพอากาศนะครับเนาะ ได้นำ F16 ครับ ไปหย่อนไข่ ใส่ฐานทัพทหารเขมรครับ พังพินาศเป็นหน้ากองครับ ครับในความฝันปิดตยานนะครับเนาะ มีควัน ฟุ้งขโมงขึ้นครับ F16 นะครับเนาะ บิน ครับเต็มท้องฟ้าครับ ก็ได้ยินเสียงทหารของเขมรครับร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือ ในหูก็ยังแว่วครับว่ายอมแล้วยอมแพ้ F16 ครับ ฝันก็คือฝันครับเนาะแต่ว่าวันนี้ผมก็ได้มาที่วัดป่าเทพนิมิตรและก็มาหาปู่เทพนิมิตรซึ่งมาขอโชคขอลาภนะครับเนาะขอพร ให้เราทหารทั้งหลายและก็ให้ชาวบ้าน ที่อยู่ชายแดนที่มีความเดือดร้อน ให้ปลอดภัยนะครับเนาะขอส่งกำลังใจไปให้เหล่าทหารกล้า และ ชาวบ้าน ที่อพยพ สู้ๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะเข้าไปกราบ นมัสการปู่เทพนิมิตรก็เคยให้เขามาหลายงวดครับ13งวดติดนะครับเนาะ13งวดติด ซึ่งก็เว้นวรรคไป2งวดครับ เดี๋ยวก่อนที่ จะไปกราบปู่เนาะ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมครับดูทะเบียนรถ ที่ผมฝันนะครับเนาะคันนี้นะครับ ฝันว่าได้ พาชาวบ้านอพยพมาที่วัด ป่าเทพนิมิตรครับ ขนมัดมือมัดคืนนะครับเนาะว่าทะเบียนรถคันนี้ หมายเลขทะเบียนอะไรครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะเป็นทะเบียนรถ ที่ฝันครับท่านผู้ชมครับเป็นความฝันนะครับ F16 เอาไปย่อนแถว ชายแดนกัมพูชา ในความฝันนะครับอู้ยเป็นตะยานครับฟันนี่ขโมงครับ จนทหารเขมรต้องยกมือไหว้อ่อนวอนขอนะครับเนาะ ว่ายอมแล้วยอมแล้วครับ ฝันเช่นนี้นะครับเนาะการลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ โดยเฉพาะเห็นไหมครับ6116นะครับเนาะ ในความฝันนะครับปรากฏว่ามีชาวเขมร ตายกันเกลื่อนนะครับ อาจจะซื้อลงสักแต้มนะครับเนาะอาจจะเป็น61หรือว่า51ครับ การลองนำไปพิจารณานะครับเนาะ เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปกราบนมัสการปู่เทพนิมิตร ก่อนที่จะ เข้าไปขอโชคขอลาภนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิ ทำบุญ ให้กับทางวัดครับเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับผลบุญในครั้งนี้ก็ขอให้ ประเทศไทยของเรา จง ปลอดภัยและก็ ให้ FC ท่านผู้ชมนะครับจงมีโชค มีลาภ ในงวดต่อไปครับหลวงตาอ่วงเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะเนาะ คือได้ยินเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กครับท่านผู้ชมครับกราบนมัสการครับหลวงตา เฮ็ดอีหยังเนาะหลวงตา
จักตอก
จักตอกปาด
ตอกมัดหอม
คนไทยหูบ่เนาะจักตอกคืออีหยังหน่อยเนาะ <laughs> ภาษาอีสานเขาเรียกว่าจักตอกเนาะ
แม่น
แต่ว่าภาษา กรุงเทพนี่เขาเรียกว่าหยังกับหลวงตา
โอ้โหแล้ว
โอ้โหคือกัน <laughs> จักตอก จักตอกคือ
ก็สิจักสาน
ศรีสะเกษเฮานี่เอาไว้มัดหอม
หอมกระเทียม
ท่านผู้ชมครับ เป็นไดน้อหลวงตา งวดที่ผ่านมามันมีคนถือนะครับหลวงตา
น้ำมาถวายอยู่
อ๋อแสดงว่ายังมีคนถืออยู่
แม่น
มันก็เลยแต่
เห็นเพิ่นเอาน้ำ
บ่
เรียกน้ำอย่างมันเอามาถวายไว้
แสดงว่าดวงไผดวงมันเนาะ
แม่น
บางคนขอกับถือบางคนขอกับบ่ถือ
คนเขาเพิ่นก็เอาน้ำแพ็คน้ำอันนี้นะน้ำดื่มนี่มา
ครับ
เพิ่นเอามาถวายอยู่
ฝันว่า นี่ล่ะเอารถเก๋งนี่ ถ้า ชาวบ้านแถวชายแดนเอามา หลบภัยอยู่วัดป่าเทพนิมิตร ก็เลยได้โอกาส ก็เลยสิลองมาขอโชคขอลาภกับปู่ เพื่อเป็นสิเมตตา บ่เคยฝันจังซี่จักเถื่อปู่เอ้ยเบิ่งสงสัยเบิ่งไอ้ข่าวไอ้ไทยกับเขมรเอากันหลายเนาะ <laughs> ฝันเลย ผมก็เปิดโทรศัพท์ไว้แล้ว ไทยก็เขมรใส่กันนะ อย่างช่วงที่ว่าไปย้อนไข่ F16 ลงบอลคาสิโนห่างนั่นป๊าดว่ามุนอุยปุย แล้วก็ฝันเนี่ยนับไปนำก็ฝันไปนำ ตื่นขึ้นมาก็เห็นโทรศัพท์เปิดอยู่ <laughs> โทรศัพท์บ่ได้ปิดโอ้ยหนอ สิออก F16 นี่บ่16นี่บ่ผมว่า ทะเบียนรถนี่ก็6115ฝันว่าขนชาวบ้านมาอยู่มาไว้วัดนี่หมดคืนเอาโลดมา คือบ่หลวงตาเป็นตาบ่ฝันแบบนี้
ก็ คืออยู่แล้วซอยเหลือคนเนาะต้อง
นั่นมันฝันหนอก็สิว่าแนวใด
ความฝัน เชื่อถือได้ส่ำใดบ่ฮู้แล้วเรื่องของฝันเอาแน่นอนไว้
แต่บางคนก็ฝันขิวเนาะ
เออ
บางคนก็ฝันบ่ขิว
ว่ากันบ่ได้เลยกับเรื่องความฝัน
ครับ เดี๋ยวสินิมนต์หลวงตาอ้วงนี่แหละครับ ไปเลือกให้ถาดใดถาดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเนาะแนวทางงวดประจำวันที่16ครับเดือนธันวาคมปี68ครับ มาลุ้นกันละครับว่าหลวงตาอ่วงจะเลือกถาดไหนให้นะครับเนาะ ตรงไหนดีหลวงตา มันหมานเด้อหลวงตาเลือกถาดมันหมานในหลวงตา ถาดที่ว่าสิถือรางวัลที่หนึ่งนะหลวงตาโอ้ถาดดีเนาะ
อ๋อมีน้ำ
เอาละครับเดี๋ยวหลวงตาสิเลือกให้ครับ
วันนี้เอาน้ำแดงไป
โอ้ถาดดีบ่ครับหลวงตาสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากหลวงตาเลือกถาดนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิ นำผ้าแดงมาเขียนชื่อครับแล้วก็สิ นำไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณและก็ปู่เทพนิมิตนะครับเนาะมาลุ้นกันนะครับว่าถาดนี้ สิมีโศกมีลาภตัวใดครับชินบาร์เบอร์ครับตัวแทน FC ทุกๆคนนะครับเนาะเป็นตัวแทน FC ทุกๆคน เขียนชื่อเพื่อที่จะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าแห่งนี้ครับให้เพิ่นรับรู้นะครับเนาะ ว่านายชินวงศ์จงรักตัวแทน FC ทั่วประเทศ มาทำบุญ ขอผลบุญในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับ ให้เพิ่นมีโชคเด้อให้เพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่ง เพิ่นสิได้เบิดหนี้เบิดสินสาธุสาธุ ถึงนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะถวาย เป็นชุดดอกไม้ ให้กับท้าวเวสสุวรรณครับและก็ปู่เทพนิมิตเนาะครับเนาะ เป็นธูป9ดอกนะครับเนาะที่จะจุด ขอโชคขอลาภกับปู่เทพนิมิตและท้าวเวสสุวรรณครับ ท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุปู่ ขอให้ฝันเป็นจริงนะปู่เด้อ วันนี้ลูกหลานเหลนโหลน มาขอโชคขอลาภจากปู่ อย่าปิดจะบังนะปู่เด้อตอนนี้ชาวบ้าน จังหวัดศรีสะเกษเฮาตอนนี้เดือดร้อนทุกหย่อมย่าละปู่เอ้ย ในความฝันชาวบ้านก็ได้อพยพมาเพิงบารมีปู่ จังไดปู่ก็จงซอยชาวบ้านให้เพิ่นหมดหนี้หมดสินเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะปักธูปนะครับเนาะ ผมสิพาท่านผู้ชมครับสวดคาถา บูชาท้าวเวสสุวรรณกันนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภควายัมมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาจักขพันตาภัททภวิโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ ฝันจะเป็นจริงหรือไม่ครับวันที่16เดี๋ยวรู้กันนะครับเนาะ ปักธูปไว้ตรงนี้นะครับเนาะปักธูปไว้ตรงนี้อึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จจากนี้นะครับเนาะ ผมก็จะได้นำพาครับเป็น ชุดดอกไม้มีน้ำเปล่าน้ำแดงและก็ดอกกุหลาบเพื่อที่จะไป ขอพรขอโชคขอลาภจากปู่เทพนิมิตรและท้าวเวสสุวรรณครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวอธิษฐานขอโชคขอลาภนำกันนะครับเนาะ สาธุสาธุปู่ มื้อนี้ผู้ข้า ได้เข้ามากราบนมัสการปู่โดยเฉพาะปู่เทพนิมิตและกับท้าวเวสสุวรรณครับ มื้อนี้ลูกกะได้มีน้ำเปล่าน้ำแดง เป็นดอกกุหลาบพวงมาลัยมาถวายปู่ กะขอให้ปู่ จงดลบันดาลปู่เอ้ย ให้ ชาวบ้าน พุทธศาสนิกชน ให้เพิ่นมีโชคมีลาภปู่ และก็ขออำนาจบารมีของปู่เทพนิมิตรและก็ท้าวเวสสุวรรณ จงดลบันดาลปู่เอ้ย ให้ประเทศไทย จง พ้นภัยอันตราย และก็ให้ ชนะ คู่อาริทั้งหลายด้วยเถิด โดยเฉพาะ ให้ชนะเขมรเด้อปู่ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ หลังจากได้ขอโชคขอพรจากปู่แล้วครับ ผมจะนำผ้าแดงแล้วเนาะ จะนำผ้าแดงครับ ซึ่ง ผมก็ได้เขียนชื่อชินบาร์เบอร์นะครับเนาะ เป็นตัวแทน FC เพื่อที่จะ เอาไปผูกไว้ตรงท้าวเวสสุวรรณ เพื่อให้ท้าวเวสเพิ่นฮู้ว่าเฮามาขอโชคขอลาภกับเพิ่น เพิ่นสิได้ให้ตรงๆนะครับเนาะ เป็นเลข 3 ตัวและ 2 ตัวครับ ครับ เดี๋ยวผมจะผูกไว้ตรงนี้ ปู่เอ้ย ปู่บาด ลูกเต้าเหล่าหลาน มาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ งวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาปี 68 นี่ปู่ ถ้าหากว่างวดนี้เข้าปู่ บ่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัว ผู้ข้าก็สิได้มาแก้บนให้กับปู่ สิได้มาร้องรำทำเพลง มาฟ้อนถวายปู่คือเก่าเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะขอโชคขอลาภจากไหปู่ครับ ผมก็สิได้นิมนต์ครับ หลวงตาอ่วงนะครับเนาะ หลวงตาอ่วง มาจุดธูป โชค จุดธูปลาภ เพื่อที่จะนำให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้นิมนต์หลวงตาอ่วงนะครับเนาะ จุดธูป เพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ ก็คืองวดประจำวันที่ 16 เนาะครับเนาะ เดือนธันวาปีพุทธศักราช 2568 ครับ ซึ่งหลวงตาก็ได้มีความเมตตาจุดธูปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากหลวงตาจุดธูปให้เนาะครับเนาะ ก่อนจะมาลุ้นเลขธูปครับ ก่อนจะมาลุ้นเลขธูป ผมก็สิได้ขอโชคขอลาภ จากไหปู่ครับ ซึ่งในไหปู่ครับ หลวงตาเพิ่นก็ได้เสกโชคเสกลาภ ลงคาถอคาถา ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาเด้อปู่เด้อบาดนี้จังไดจังไดกะจงเมตตาแผ่บารมีปู่ให้พุทธศาสนิกชนเพิ่นมีโชคมีลาภงวดประจำวันที่ 16เด้อปู่เด้อ ให้เขาทั้ง 3 ตัว และก็ 2 ตัวปู่ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เขารางวัลที่ 1เด้อปู่เด้อ บ่ว่าสิในไหปู่หรือว่าในธูปของปู่ สาธุ สาธุ ครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนจะมาลุ้นเลขธูปเนาะครับเนาะ ผมก็สิไปหยิบโชคหยิบลาภจากไหปู่ครับ เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัว มาลุ้นกันละครับ ว่าเลข 2 ตัว ปู่เทพนิมิตรและกะท้าวเวสสุวรรณ เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะครับเนาะ รอสักครู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นาทีสำคัญนะครับเนาะ ก่อนที่จะมาลุ้นเลขธูปจากหลวงตาอวงครับ ซึ่งหลวงตาอวงครับ วันนี้ครับก็ได้มาจุดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็ต้องกราบขออภัยครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่หลวงตาอวงจุดนะครับเนาะ ช่วงนั้นครับกล้องขัดข้องครับ แต่ว่าถึงจะยังไงหลวงตาก็จุดให้นะครับ แล้วก็เป่าคาถาโชคลาภลงในไหเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุพเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอมันตังชัยเตเปมังอุปลังวิถูทเกจะ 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 สาธุ สาธุ เอาเด้อปู่เอ้ย บาดนี้ปู่ ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัว งวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาคม ปี 68 เด้อปู่เด้อ ก่อนสิฮอดปีใหม่ ก็ขอให้ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภเลขจากไห ขอให้เข้าตรงๆ อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยนปู่ อย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียวเด้อปู่เด้อ จังใดก็ซอยเหลือพี่น้องชาวบ้านเฮาเนี่ยเด้อปู่เด้อ พร้อมกับพี่น้องทั่วประเทศปู่ ให้เพิ่นหมดหนี้หมดสิน เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับเนาะ ตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่าปู่เทพนิมิตรและกะท้าวเวสสุวรรณครับ เพิ่นหยิบโชคหยิบลาภใส่มือให้เนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ เอาละปู่ บาดนี้ โตใดก็เบิ่งให้มันคักๆเด้อปู่เด้อ ดูให้แน่ๆ ก่อนจะให้ลูกให้หลานปู่ ขออย่างเดียว อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยน อย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียว อย่าให้สับหน้าสับหลัง ให้ตรงๆนะปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเนาะ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ อ่ะ ตัวแรกครับ มาแล้วครับ รวย เอาละครับ ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ต้องรวยแน่นอนครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ สาธุ สาธุ ขอให้รวยสุงวดเด้อปู่เด้อ อย่าเอางวดเดียวปู่ ให้รวยสุงวดสุงวด ลูกหลานพุทธศาสนิกชนสิได้มีเงินมาทำบุญมาปูกระบอกกระเบื้องให้กับปู่ เอาละปู่ จะรวยตัวไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าปู่จะให้นะครับเนาะ สาธุ สาธุ เอาละครับ มาแล้วครับ จะรวยตัวไหนครับ สาธุ สาธุ มาแล้วครับ เป็นเลข 5 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 5 อ่ะ ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจน เอาละครับ จะเป็น 5 อะไรครับ จะตรงกับความฝันหรือไม่ครับ สาธุ สาธุ เอาละครับ ตัวสุดท้ายครับ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล สองตัวนะครับเนาะ สาธุ สาธุ เอาละปู่เอ้ย บาดนี้ จังใดจังใดก็ขอให้ตรงกับเลขที่ผู้ข้าฝันนะปู่เด้อ ให้มันตรงกับทะเบียนรถเด้อปู่ ทะเบียนรถของลูกก็คือ 115 เด้อปู่เด้อ ซึ่งเมื่อคืนลูกก็ฝันว่าได้พาชาวบ้านมาลี้ภัยอยู่วัดปู่ ขนไปขนมาอยู่เบิดคืนนะปู่ เอาละปู่ ขอให้ตรงๆกับทะเบียนรถ สาธุ สาธุ มาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวสุดท้ายครับ ว่าจะเป็นตัวไหนครับ จะตรงหรือไม่ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 1 ครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ตรงเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงกับทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถที่ผมฝันว่าได้ขนชาวบ้านมาหลบภัยอยู่ที่วัดป่าเทพนิมิตรครับ 51 จริงๆครับ สาธุ สาธุ เอาละครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แสดงว่าปู่นะครับ สาธุ ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับเนาะ เป็นแนวทาง ถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ถ้าหากว่าบ่ตรงจิตตรงใจก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับ ไปลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ เลขธูปที่ปู่จุดให้ ว่าจะตรงกับเลขที่ฝันหรือไม่ครับ ถ้าตรงก็อัศจรรย์แหละครับ ท่านผู้ชมครับ อุ้ย ธูปแตกครับท่านผู้ชมครับ ธูปแตก ไอ้ยะ ธูปแตกครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ ตัวไหนเนาะ บาดนี้ เลขสามตัวครับท่านผู้ชมครับ เลขสามตัว คือบทชัดเจนแท้เนาะบาดนี้ เป็นอีหยังครับท่านผู้ชมครับ ฮู้แต่ว่าเป็น 43 แต่เลขข้างบนตัวใดเนาะบาดนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ 43ไม่ค่อยชัดครับเลขข้างบน ไอ้จ้ะ อย่างน้อบัดในตัวข้างบนครับท่านผู้ชมครับไม่ชัดครับไม่ชัด หรือว่าเป็นเลข1 143หรือเปล่าครับ ใช่ไหม ไม่ชัดเจนนะครับเนาะไม่ชัดเจน หรือว่าสองตัวบ่ ที่ผมเห็นเป็น43นะครับเนาะ43แต่ว่า ตัวแรกครับไม่ชัดเจนครับ ถ้าหากว่าตัวแรก ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับก็ให้คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ แต่ที่ผมเห็น เป็น43ครับท่านผู้ชมครับเป็น43ไอ้จ้า เอาจากไหนเนาะบ่ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ เห็นเป็นแค่2ตัว หรือว่าปู่ เพิ่นสิให้ในไหบ่ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิขอ3ตัวในไหต่อนะครับเนาะ ขอ3ตัวในไหต่อเพราะว่าเลขในธูปไม่ชัดเจนครับไม่ชัดเจน ปู่อาจจะไม่ให้นะครับเนาะปู่อาจจะไม่ให้ครับ ซึ่งผมกะได้ไปรุ่นเลขถูกนะครับเนาะซึ่งหลวงตาจุดให้ครับ ตัวแรกไม่ชัดเจนครับที่เห็นก็แค่43ครับเนาะ เพราะฉะนั้นครับ เลข3ตัวผมถือว่า ปู่อาจจะยังไม่ให้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นครับผมจะขอเลขจากไหปู่เป็นเลข3ตัวแทนธูปกันแล้วกันนะครับเนาะเอาละปู่เอ้ยปู่มาแต่หากว่าปู่ว่าให้ได้ปู่เลข3ตัวก็ขอให้ปู่จงยิบโชคยิบลาภเลข3ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายรางวัลที่1ในไหเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับอ่ะ3ตัวเด้อปู่เด้อบานนี่สิให้ตัวเด็กก็ยิบที่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกตัวแรกครับตัวแรกครับปู่ให้แล้วครับตัวแรกครับ อ่ะ เป็นเลข0นะครับเนาะเป็นเลข0ต่อไปเป็นตัวที่2เด้อปู่เด้อ ที่ให้ตัวใดก็ยิบเป็นมือลูกมือหลานปู่ให้มันตรงๆให้มันเข้าเต็มเต็มเด้อปู่เด้ออย่าผิดจะเพี้ยนปู่ อย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียวเอาแล้วครับตัวที่2ครับมาลุ้นกันครับตัวที่2มาแล้วครับตัวที่2ว่าจะเป็น0อะไรครับ อ่ะตัวที่2ชัดเจนครับเนาะน่าจะเป็นเลข9แล้วครับ09ครับ09ชัดเจนนะครับเนาะ09เลข9หรือว่าเลข6ครับเลข9ครับไม่ใช่เลข6นะครับเนาะ เป็นเลข9ครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายเด้อปูเด้อสาธุสาธุ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆครับ อ่ะ เนาะ ลุ้นกันครับ ปั๊บ มาแล้วครับ ตัวสุดท้ายครับ เอาอีกแล้วครับ รวย จับไม่ได้สามตัวจริงๆ หรือยังไงครับท่านผู้ชมครับ 09 แล้วก็รวย เอาละปู่เอ้ย ขอตัวสุดท้ายละปู่ สิเป็น 09 อีหยังกับปู่ จะรวยตัวไหนนั้นก็ขอหยิบใส่มือลูกมือหลานนะปู่เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ จะเป็นรวยตัวไหนครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ ครับ เอาอีกแล้วครับ ตัวสุดท้ายรวยอีกแล้วครับ เอ๊ะ ยังไงกันแน่ครับ หรือว่าปู่ให้แค่ 09 เอาละครับ สามตัว ปู่ไม่ให้จริงๆ หรือยังไงครับ เอาละปู่เอ้ย รวย รวย รวยตัวไหนปู่ ตัวสุดท้ายปู่ สาธุ สาธุ จับครั้งที่สี่นะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับครั้งที่ห้าแล้วครับ ครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้า เอาละครับ เป็นเลข 8 ครับ เป็นเลข 8 098 นะครับเนาะ 098 สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ มาสรุปตัวเลขนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ครับ ที่ผมฝันว่าได้นำรถของผมนี่แหละครับ พาชาวบ้านที่อยู่ชายแดนติดกับเขมรครับ อพยพมาที่วัดแห่งนี้ครับ ขนอยู่หมดมื้อหมดคืนครับ เลขทะเบียนรถก็คือ 6115 นะครับเนาะ พอหลับไปคราวหนึ่งก็ฝันอีกครับ ฝันว่าทหารไทยเนี่ยครับนำ F16 นำ F16 เอาไปหย่อนไข่ใส่ฐานทัพเขมรครับ โดยเฉพาะบ่อนคาสิโนตรงนั้นแหละครับ ในความฝันนั้นปรากฏว่า โอ้โหครับ ควันฟุ้งกระจายครับ ทหารเขมรเป็นพันๆ หมื่นๆ ได้ร้องขอชีวิตไว้ครับ ผมก็เลยตีเป็นตัวเลข F16 ซึ่งตรงกับทะเบียนรถครับ เอาละครับ สรุปตัวเลขนะครับเนาะ ที่มาวันนี้ มาขอโชคขอลาภจากปู่ เอาเป็นเลข 3 ตัวก่อนครับ เลข 3 ตัวที่ขอได้ก็คือ 098 ครับ 098 ส่วนเลข 2 ตัวเกิดปาฏิหาริย์ครับ ได้เป็น 51 นะครับเนาะ ซึ่งตรงกับทะเบียนรถก็คือ 51 อ่ะ ส่วนที่ธูปเห็นก็คือ 43 อย่าลืมครับ F16 ก็คือ 16 อันนี้ก็คือทะเบียนรถเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับเนาะ มักตัวใดก็ว่ากันไป เลข 3 ตัวก็คือ 098 เลข 2 ตัวแคนๆ ครับ ก็คือ 15 เอ้ย ก็คือ 51 และก็ 16 ครับ ส่วน 43 เลขธูปให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ เอาละครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของปู่เทพนิมิตรและกะท้าวเวสสุวรรณครับ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชค มีลาภครับ ให้สมหวังสมปรารถนา ให้ถูกรางวัลที่ 1 ครับ มื้อนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ